สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาสุ่มปืนนะทุกคนเนาะ มันก็น่าจะเป็นปืน XM8 แหละทุกคน เดี๋ยวเฮาสิ อยู่ในนี้เฮาบ่อยากได้หยังเลยนะทุกคนเนาะ มีอันนึงอยากได้ก็คือมัดอันนี้นะทุกคนเนาะ มัดอันนี้ แต่ว่าบ่คักเลยทุกคน บ่เฟี้ยวเนาะ สำหรับเฮาว่าเฮาบ่เฟี้ยว มื้อนี้เฮาสิมาสุ่มปืนนี้ทุกคน อันนี้เพื่อนก็ลองสุ่มไปแล้วแหละ แต่มันยังบ่ได้เนาะ มื้อนี้เฮาสิมาทวงสิทธิ์คืน <laughs> บ่ฮู้ว่าสิได้ปืนหรือสิได้เกลือเนาะ รถเกลือสิคว่ำซะก็บ่จักเนาะ แม่นไผที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์เนาะ
Okay.
ถ้ากดแล้วเฮาก็ลองเบิ่งกันเลยทุกคน สุ่มเบิ่งเลย
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down.
ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ ครั้งที่หนึ่ง อุ้ย เป็นไงทุกคน เป็นไง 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 โอ้ย <laughs> เอาใหม่ทุกคน รอบสอง อุ้ย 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 อื้อหือย่างเกลือเลยทุกคน อยากเอาไปยังจองนี่ <laughs> รอบสาม อุ้ย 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 โอ้ย ได้ไปได้อันนี้รอบสี่ทุกคน เฮาบ่ยอมจังใดเฮาก็ต้องได้ปืนอันนี้ โอ้ย ได้กระเป๋าถุงกระเป๋าไฟรอบห้า จังหวะนี้มาแล้วทุกคน บ่ได้ อุ้ย ได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเฮาเอาไปอัพเลเวลเขาเนาะ เอาไปอัพเลเวลเขากันก่อน อัพเลเวลกันเลย มันอยู่ในไสทุกคน อ๋อ เป็นปืนสกาทุกคน เฟซว่า XM8 มันบ่แม่นเนาะ เป็นปืนสกาเนาะ สวมใส่เลยทุกคน ถือแล้วมันคือสีงามเนาะ เฮ้ยทุกคน แล้ว อ๋อ หม่องอัพสกินมันอยู่นี่ทุกคน อุ้ย ว้าย 30 อัน บ่พอเนาะทุกคนเนาะ จังใดเฮาก็ต้องได้ไปสุ่มใหม่อีก เฮ้ย ไอ้เพชรว่ามันยังอยู่ในกล่องเลยทุกคน ในสายว่าเมื่อกี้ไว้เพชรเห็นอยู่แวบๆ มันเป็นกล่องอยู่นะ ไอ้เพชรว่ามันเปิดเนาะ นี่ น่าจะเป็นกล่องตัวนี้ แต่ยังไงก็บ่พอเนาะทุกคนเนาะ ต้องได้ไปซื้อใหม่เนาะ เฮาก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ยังบ่ทันได้อัพได้นั้นเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ เดี๋ยวบัดเฮาอัพเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไอ้เพชรเฮ็ดคลิปลงใหม่เนาะ จังใดก็คลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนเนาะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับมื้อนี้ก็บาย